อ่ะคุณผู้ชมค่ะมาที่สาวคนหนึ่งที่เรียกว่าคุณคิวถ้าคุณเห็นคุณต้องแบบว่าโอ๊ยเขาแบบเป็นสาวเต็มวัยแล้วอะค่ะตอนนี้
โอ้ ยิ่งโตยิ่งสวยคุณ
ยิ่งโตยิ่งสวยลูกของพี่แอนสิเรียม
ใช่ครับ
น้องนนนี่นี่แหละคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าถอดแบบความสวยของคุณแม่มาแบบเป๊ะเวอร์นี่คือคุณแม่นะคะนี่คือคุณแม่และข้างๆคือคุณลูกโอ้โหคุณเหมือนพี่น้องกันมาก
เออ ใช่เหมือนพี่น้องกันมากครับยิ่งโตยิ่งสวยตัวจริงเลยครับถึงแม้ว่านนนี่เนี่ยนะฮะจะไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวนะครับแต่แน่นอนเธอก็มีโอกาสได้ถ่ายแบบคู่กับคุณแม่บ่อยๆเลยครับแถมใน Instagram ส่วนตัวเนี่ยก็ขยันอวดความเซ็กซี่ให้เราเนี่ยไปตามกดไลค์กันแบบพึบพับกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่วายครับเจอดราม่าพวกขาหื่นเข้ามาปั่นป่วนอีกแล้วครับคอมเมนต์เธอเชิงแบบคุกคามทางเพศนะข้อความนี้ไม่ใช่ผมนะฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับด้านบนนะพิมพ์ไว้ว่าได้น้องสักครั้งคงจะดีครับโอ้โห
อุ้ยแรงไปอ่ะ
แรงนะผมว่าอย่างเงี้ย
คุณกล้าเม้นกันขนาดนี้เลยเหรอแล้วอ่ะเอาจริงๆแบบนี้ใครจะทนไหวอะคุณสาวนนนี่เนี่ยเขาก็เลยคอมเมนต์ตอบกลับไปแบบไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะคะบอกว่าบางทีคิดอะไรไม่ต้องเม้นก็ได้นะมันประจานตัวเองอะค่ะว่าเป็นคนประเภทไหนนี่ไม่ได้หยาบคายแม้แต่คำเดียวนะคุณผู้ชมแต่เรียกว่าฟาดกลับแบบผู้ดีเจ็บจี๊ดถึงกระดูกดำเลยค่ะ
ฮะ อุ้ย ครับ ใช่ครับล่าสุดครับทีมวันบันเทิงของเราครับต่อสายตรงหานนนี่เลยครับเจ้าตัวเนี่ยเปิดเผยพร้อมกับคุณแม่แอนสิเรียมเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆเลยนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจอหนักกว่านี้ก็มีแล้วไม่ใช่แค่เธอด้วยคุณแม่เนี่ยนะฮะพี่แอนสิเรียมก็โดนเช่นกันนนนี่ครับมีวิธีการจัดการอย่างไรไปฟังกันครับ
คือเราโดนจริงๆเราโดนเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะก็คือจนวันนั้นมันก็เลยแบบโอ๊ยแล้วแบบรำคาญก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าตอบกลับไปคือจริงๆเราอยากจะตอบไม่ได้อยากตอบดีขนาดนั้นแต่แบบเราก็คิดว่าเราตอบข้อเนี้ยดีที่สุดแล้วสุดท้ายคือเขาก็ลบคอมเมนต์ไปเอง
นี่เรื่องอะไรกันเหรอคะ
ได้ไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็คือโดนแบบคนที่เขาแบบรักเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาแบบว่าทัวร์ลงไปแล้วเรียบร้อยคือเราไม่อยากจะไปให้ค่าคนประเภทนี้มากกว่าเพราะแบบคือสิ่งที่คุณสื่อสารออกไปอ่ะมันก็คือแสดงตัวตนความคิดที่คุณเป็นไงคือถ้าง่ายๆคือคนดีๆเขาก็ไม่ทำกันนะพูดแบบนี้คอมเมนต์แบบนี้หรือการแบบแสดงความเห็นในสถานที่สาธารณะค่ะไม่ได้ไปแบบ
นี่รุ่นนี้ยังไม่ได้ปล่อยวางค่ะ
ก็ไม่ได้
แต่การพูดแล้วไม่น่านะคะคุณพี่ค่ะ
ไม่ได้ไปแบบดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่อยากไปให้เวลาเรื่องแบบนี้ขนาดนี้อ่ะแม่ก็มีโดนนะแต่แม่ไม่เห็น
จริงเหรอพี่แอน
ใช่หนูเอาโทรศัพท์มาลบให้เพราะเดี๋ยวแม่เครียด
อ๋อ
โอ้โหดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ยังดูแลความรู้สึกของคุณแม่อีกด้วยไม่อยากให้คุณแม่เห็นอย่างเงี้ยคุณ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ค่ะ
น่ารักมากเลยนะฮะ
แล้วแม่ไม่รู้จริงๆเมื่อกี้เห็นหน้าพี่แอนสิเรียมหันไปคือแบบ
มีด้วยเหรอ
อ๋อตกใจอ่ะ
ใช่ครับแต่ก็ถือว่าเป็นแม่ลูกที่น่ารักมากๆเลยครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่าตอนนี้เธอยังไม่ได้ดำเนินคดี
โอ้โห ค่ะ
แต่ถ้าเกิดยังหนักข้อขึ้นมาอีกยังเข้ามาคุกคามทางเพศเธออีกนะฮะเธอบอกว่าเดี๋ยวเจอแน่ นะระวังระวังอันนี้ต้องระวังไว้
ไม่ได้อย่าไปทำนะคุณคือผู้หญิงอ่ะคือเขาสวยงามบางทีเขาก็ถ่ายรูปลง
ครับ
Instagram ลงโซเชียลมันก็เป็นช่องทางที่เขาอยากจะแบบลงรูปสวยๆไง
ใช่ เขาจะแต่งอะไรเขาก็สามารถแต่งได้เราต้องเคารพสิทธิของเขาเรา
ใช่
ชื่นชมเขาได้ความสวยงามแต่ถ้าเกิดอะไรที่เราคิดแล้วมันไม่ดีเนี่ยก็อย่าไปเม้น
ถูกต้องนะคะ
ฮะ